สวัสดีครับรายการเสือใหญ่ทีนิวนะครับ ประจำวันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่ 13 มิถุนายน 2515 ในรอบของเที่ยงคืนนะครับ อาจจะดูเป็นกลางวันไปหน่อยนะ โอเค มาข่าวแรกด้วยกัน ด้วยการเปิด การพบแรกของ MacBook Pro แบบ Retina Display นะครับ โดยรายการ CNET TV เอามาโชว์กันนะครับ ใครอยากดูก็สามารถกดดูลิงก์ย้อนหลังใน กดดูลิงก์ในคลิปผ่านหน้าเว็บไซต์ tv.ctk.com ได้นะครับ แล้วก็ มีวิดีโอเปิดตัว MacBook Pro นะครับ แบบ Retina Display ว่าดีกว่าเดิมยังไง ตามมาด้วย YIP INTSOI นะครับ จับมือ2พันธมิตรใหญ่ เปิดงานเยาวชนแฮกเกอร์หมวกขาวนะครับ แล้วก็ True Move นะครับ โชว์รายละเอียดเปรียบเทียบระหว่าง True Move และ True Move H นะครับ แล้วก็แอป iService จาก True แล้วก็เครือข่าย 3G นะครับ ตอนนี้ที่ครอบคลุมทั้งประเทศไทยแล้วอ้อยังเขาบอกอันนี้อาจจะครอบคลุมในช่วงธันวาคมปี 2515 ต้องดูก่อนว่ามีเรื่องฟ้องร้องอะไรหรือเปล่า อันนี้ 3G ที่ support ล่าสุดนะครับ ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์การใช้งานของคุณด้วยเครือข่าย True Move และ True Move H ตามมาดู Microsoft ประกาศเราเข้าสู่ยุค Cloud OS แล้วนะครับ โดย Microsoft ก็มี Windows Intune หรือเปล่า ระบบซ่อมแซมแก้ไขทางไกลระหว่างผ่านกลุ่มเมฆนะครับ รองรับ Windows 8 แล้วก็ Microsoft Team Foundation นะครับ Service ออก Public Preview Microsoft Live Suite นะครับซอฟต์แวร์สำหรับการพัฒนาแอป ลากแล้ววางนะครับสำหรับพัฒนาแอปบน HTML5 ได้ โดยตอนนี้นะครับเขาบอกว่าMicrosoft บอกว่าเราเข้าสู่ยุคปฏิบัติการแห่งกลุ่มเมฆนะครับ Era of the Cloud OS กันเรียบร้อยแล้ว ตามมาด้วย Line นะครับ ลง Windows Phone แล้วเดี๋ยวมีภาพให้ชมกัน แล้วก็ Sony Xperia ตัวใหม่นะครับกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ ตอนนี้กำลังมีเขาดาวอยู่ แล้วก็ Sunlight นะครับ SR111 แบตเตอรี่พกพานะครับ ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์น่ารัก น่าใช้จริงๆ มีหัวเปลี่ยนเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ราคาไม่ได้บอก แล้วก็ Go Back Up นะครับ แอปบน Android นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าดีกว่า Titanium Backup ซะอีกเพราะ Titanium Backup อันเดิมเนี่ยมันใช้ยาก แต่ Go Backup เนี่ยใช้งานง่ายกว่า แต่ต้อง root นะครับ เห็นบอกว่าต้อง root เครื่องก่อนจะสามารถ Backup ได้ ตามมาด้วยนี่หน้าจอ อะไรเอ่ย ถ้าเห็น emotion นี้คงรู้นะครับ ก็คือ Line นะครับบน Windows Phone ตอนนี้มีให้ดาวน์โหลดแล้ว มีลิงก์ด้านล่างนี้ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สามารถกดจากในข่าวได้เลย แล้วก็สรุป รู้สึกชักเริ่มเอียนงาน WWDC 2012 นะครับ Apple เปิดตัว iOS 6 เป็นทางการ อัปเดต Siri ระบบแผนที่ใหม่ แล้วก็ใส่ Facebook เข้าไปทั้งในระบบของ Mac แล้วก็ iOS ทั้ง iPad iPhone iPod Touch นะครับในถ้าใครอัพเวอร์ชัน6 นะ ตามมาด้วยข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากทาง Windows นะครับ ก็คือพบช่องโหว่ใน IIS 6.0 และ 7.5 IIS ก็คือเป็นตัวระบบจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่อยู่ในเป็นระบบทำงานเซิร์ฟเวอร์นะครับ ระหว่างของตัว Windows Server แล้วก็ในส่วนของ Windows 7 ที่เราใช้งานอยู่นี่ก็มีอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ สามารถจำลองเซิร์ฟเวอร์ได้ แล้วก็ Apple ปล่อย iOS 6 Beta นะครับ อันนี้ไม่ใช่เทปไม่ใช่แบบหลุดกับคราวก่อนที่โหลดไม่ได้นะครับ อันนี้โหลดได้จริงๆแล้ว โดย iOS 6 Beta นั้นจะ support iPad Gen 2 Gen 3 นะครับ แล้วก็ Gen 1 ใช้ไม่ได้นะ แล้วก็ iPhone นี้จะมี iPhone 4S iPhone 4 iPhone 3GS นะครับ แล้วก็ iPod Touch Gen 4 เท่านั้น Gen 3 ไม่ใช้งานไม่ได้ ส่วน Apple TV ได้ทั้ง Gen 2 และ Gen 3 ใครเป็นนักพัฒนาก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้ครับ ตามมาด้วย Sony เอาใจวัยรุ่นไทยโดยการเปิดตัว Xperia U สมาร์ทโฟนที่เปลี่ยนสีได้ แต่นี่ไม่เกี่ยวกับข่าวที่เขาดาวเมื่อกี้นะ ตามมาด้วย LG Optimus 4X HD นะครับพร้อมลุยตลาดยุโรปเริ่มต้นที่ประเทศเยอรมนี Apple ปล่อย iTunes 10.6.3 รองรับการใช้งาน iOS 6 Beta แล้วก็นี่ cover แบบใหม่นะครับ มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันที่เคยอ่านข่าวไปเทปก่อน Apple มาจำหน่าย iPad Smart Case รุ่นใหม่นะครับ ป้องกันด้านหลังได้สมบูรณ์แบบวางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ อันนี้ก็คือมีคน request กันบ่อยว่า เอ๊ะ Smart Cover อันเก่าเนี่ยมันแปะแค่ด้านข้างแต่เป็นรอยขูดขีดอีก มันมีแบบดีกว่าเดิมไหม อันเก่าขายต้องแพงตั้ง 4,500 เอ้ย 4,900 อันนี้ขายราคาถูกลงเยอะเลยครับ เหลือแค่ 1,790 บาทเท่านั้น มี 6 สี นี่สีแดง สีชมพู สีขาว สีดำ สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะครับ ดูทุกสีก็ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะจากเปิดไฟล์นะครับ ตามโดยแนะนำแอป จากเว็บเพื่อนบ้านเราไม่แน่ใจว่าอะไรยังไง จากดอยแซนนะครับ รู้สึกเป็นแอปดูดวงมั้ง อุ้ย ไปปิดทำไม โอเค ทั้งหมดนี้คือรายการเสือใหญ่ทีนิวประจำวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ ในรอบของเที่ยงคืน 2 ชั่วโมงไป คอยดูเทปในของเที่ยงวันครับว่าจะมีอะไรอัปเดตใหม่นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ tv.ck.com นะครับ กดไลค์ที่ facebook.com/tktv สามารถกด subscribe ได้ที่เว็บไซต์ youtube.com/tktv ครับเวลากด subscribe เวลาผมเทปอะไรล่าสุดก็เห็นทันที เมื่อกี้เพิ่งเมื่อกี้นะมีคน2คนแล้วดีโอเคขอบคุณมากที่ตามชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผมต่อไปนะวันนี้ขอตัวไปก่อน